กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายชัชวาล แพทยาไทย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดร้อยเอ็ดเขต 7 พรรคไทยสร้างไทย อำเภอเกษตรวิสัย อำเภอปทุมรัตต์และอำเภอเมืองสวงครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านอิทธิ ศิริลัทยากร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ที่ท่านได้เสียสละเวลาอันมีค่า มาตอบกระทู้ถามของผมในวันนี้ ซึ่งคำตอบของท่านรัฐมนตรีวันนี้ครับ จะเป็นประโยชน์อย่างมากมายต่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอปทุมรัตต์ และพี่น้องในเขตพื้นที่ใกล้เคียง ท่านประธานครับ อำเภอปทุมรัตต์ ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของจังหวัดร้อยเอ็ดครับ และอยู่ด้านทางทิศเหนือของพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ มีพื้นที่ 357 ตารางกิโลเมตร ประชากรในพื้นที่ปัจจุบันครับมี 53,274 คน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำนาเลี้ยงสัตว์เป็นหลัก ด้วยความที่พี่น้องในพื้นที่อำเภอปทุมรัตต์ส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรครับ ปัจจัยสำคัญที่จะหล่อเลี้ยงเกษตรกรให้สามารถทำการเกษตร เพาะปลูกหรือเลี้ยงสัตว์ ต่อไปได้ สิ่งสำคัญนั่นคือน้ำครับ น้ำคือชีวิต ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา พี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอปทุมรัตต์จังหวัดร้อยเอ็ด มักจะประสบปัญหาน้ำขาดและน้ำเกิน คือน้ำท่วมในฤดูน้ำหลาก และน้ำขาดในฤดูแล้งครับ ด้วยข้อจำกัดด้านลักษณะทางภูมิศาสตร์ ที่ทำให้การบริหารจัดการทั้งน้ำฝน น้ำผิวดิน และน้ำใต้ดิน ในพื้นที่อำเภอปทุมรัตต์มีอุปสรรค คล้ายคลึงกับพื้นที่ส่วนใหญ่อื่น ๆ ในภาคอีสาน ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ราบสูงครับ สลับกับพื้นที่ราบแบบลูกคลื่น ไม่มีภูเขาล้อมรอบ จึงไม่เหมาะกับการสร้างเขื่อนเก็บน้ำขนาดใหญ่ ที่นี่จึงเป็นได้แค่ทางผ่านของมวลน้ำในแต่ละปี ที่ไหลจากที่สูง ผ่านอำเภอปทุมรัตต์ลงสู่ที่ต่ำ แล้วก็ลงสู่แม่น้ำโขงต่อไป ท่านประธานครับ แม้ที่อำเภอปทุมรัตต์จะไม่มีภูเขาครับ ไม่สามารถสร้างเขื่อนกักเก็บน้ำขนาดใหญ่ เหมือนพื้นที่อื่น ๆ ได้ แต่ที่นี่ยังมีอ่างเก็บน้ำที่สำคัญหนึ่งแห่ง นั่นก็คืออ่างเก็บน้ำห้วยจานใต้ครับ ซึ่งถือเป็นแหล่งน้ำที่สำคัญของพี่น้องชาวอำเภอปทุมรัตต์ย้อนกลับไปเมื่อปี 2508 ด้วยวิสัยทัศน์ที่ยาวไกลของบรรพบุรุษชาวอำเภอปทุมรัตต์ในอดีต โดยการนำของท่านพระครูเกษตรสลาพิสิทธิ์ หลวงปู่อ่วม โชตโก ที่เล็งเห็นถึงความลำบากของชาวบ้าน ที่ขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภค ท่านจึงได้ร่วมกับชาวบ้าน ยื่นเรื่องต่อภาครัฐในการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยจานใต้แห่งนี้ ท่านประธานครับ อ่างเก็บน้ำห้วยจานใต้อยู่ในพื้นที่ครอบคลุมตำบลบัวแดงและตำบลหนองแคนอำเภอปทุมรัตต์ มีพื้นที่อ่าง 3.6 ตารางกิโลเมตร ความจุที่ระดับกักเก็บน้ำอยู่ที่ 5.8 ล้านลูกบาศก์เมตรครับ มีพื้นที่รับน้ำฝนที่หัวงานอยู่ที่ 57 ตารางกิโลเมตร พื้นที่ได้รับประโยชน์อยู่ที่ 8,719 ไร่ ท่านประธานที่เคารพครับ ปัจจุบันนี้น้ำในอ่างเก็บน้ำห้วยจานใต้ มีปริมาณเพียง 0.36 ล้านลูกบาศก์เมตร เฉลี่ยเพียง 6.2% ครับของความจุทั้งหมด ถือว่าเป็นระดับกักเก็บที่ต่ำและวิกฤตมาก หากเกิดปัญหาภัยแล้งต่อเนื่องยาวนานในอนาคต จะสร้างความเสียหายให้ทั้งพี่น้องในภาคเกษตรและภาคครัวเรือน เพราะน้ำในอ่างแห่งนี้ครับใช้ทั้งอุปโภคบริโภค และใช้ในกิจกรรมทางการเกษตร และปัจจัยสำคัญที่ทำให้ศักยภาพการกักเก็บน้ำในอ่างเก็บน้ำห้วยจานใต้ผิดปกติ เกิดจากสภาพทางสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนไปตามกาลเวลาครับ บางจุดมีวัชพืชปกคลุม บางจุดมีตะกอนทับถม นี่จึงส่งผลให้การกักเก็บน้ำไม่เต็มศักยภาพ ผมจึงขอนำเรียนผ่านท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีครับ เพื่อเน้นย้ำว่าอ่างเก็บน้ำห้วยจานใต้กำลังวิกฤต ขาดประสิทธิภาพในการกักเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งอย่างเพียงพอ ผมจึงขอตั้งคำถามที่หนึ่งเรียนผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีครับว่า กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีแนวทางในการเพิ่มศักยภาพในการกักเก็บน้ำของอ่างเก็บน้ำห้วยจานใต้ เพื่อแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนอย่างไร ท่านวางระยะการแก้ไขปัญหาเป็นระยะสั้นและระยะยาวอย่างไร และการดำเนินการแก้ไขปัญหาจะดำเนินการได้เมื่อไหร่ เป็นคำถามที่หนึ่งด้วยความเคารพครับท่านประธาน
ขอบคุณคุณชัชวาลครับ เชิญท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ
กราบเรียน ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กับผมนายอิทธิศิริลัทยากร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้รับมอบหมายจาก ท่านศาสตราจารย์ดร.นฤมล ศิญโญผินวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้มาตอบกระทู้ ของท่านสส.ชัชวาล แพทยาไทยสส.จังหวัดร้อยเอ็ดพรรคไทยสร้างไทย จาก การได้รับฟัง ท่านผู้แทนคนขยันของคนร้อยเอ็ด ได้บรรยายถึงสภาพ ของพี่น้องชาวปทุมรัฐ ซึ่งอยู่ในเขตรับผิดชอบของท่าน ท่านบอกว่า สภาพพื้นที่ตรงนี้นั้น มี ทั้งเกิน และขาด เกินก็คือเวลาหน้าฝนเนี่ย ก็จะมีเกิดน้ำท่วมเป็นหน้าแล้ง ก็ขาดน้ำ ซึ่งต้องบอกว่า ผมเห็นท่าน ในทีวีบ่อยครั้งมาก ผมติดตามบทบาทของท่าน ท่านเป็นผู้แทนที่ พี่น้องชาวร้อยเอ็ดเขต 7เนี่ย ต้องภูมิใจว่าปัญหาของพ่อแม่พี่น้องเนี่ยท่านดูแลมาอย่างดีเยี่ยมนะครับ งั้นวันนี้ ผมต้องขอโทษท่านนิดนึง เมื่อ เดือนที่แล้วเนี่ย กระทู้เข้าเนี่ย ผมได้รับมอบหมายจาก ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรให้มาตอบแต่ว่าผมติดภารกิจจริงๆก็ขอเลื่อนมาเป็นวันนี้ และก็ยินดีครับ ยินดีที่จะมาตอบเพื่อความกระจ่างเพื่อให้ท่านเนี่ยสามารถนำคำตอบไปบอกกับพ่อแม่พี่น้องในเขตเลือกตั้งของท่านนะครับ ท่านประธานครับ ผมต้องขออนุญาตตอบคำถามของท่านสส.ชัชวาล ถึงสภาพ อ่างเก็บน้ำห้วยจานใต้ ซึ่งท่านพูด ว่าเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่มีความสำคัญของตำบลบัวแดง อำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งกรมชลประทานได้ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำนี้ ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2508 มีความจุ 5.8 ล้านลูกบาศก์เมตร ครอบคลุมพื้นที่ชลประทาน 8,719 ไร่ตรงตามที่ท่านพูดนะครับ การพัฒนาอ่างเก็บน้ำห้วยจานใต้ที่ผ่านมา กรมชลประทานก็ได้ทำการขุดลอก ต่อเนื่องมาแล้ว 8 ครั้ง เพื่อป้องกันไม่ให้ อ่างเก็บน้ำแห่งนี้นั้นตื้นเขิน โดยได้ขุดลอกไปกว่า 500,000 ลูกบาศก์เมตร โดยในทุกปีกรมชลประทานจำเป็นต้องสำรองน้ำ เพื่อใช้หล่อเลี้ยงประชาชนไม่ต่ำกว่า 2,000 ครัวเรือน ในบริเวณดังกล่าวในการทำน้ำประปาโดยต้องสงวนน้ำไว้ถึง 450,000 ลูกบาศก์เมตร นอกจากนี้ การบริหารน้ำไม่เพียงพอต่อความต้องการของเกษตรกรอีกเป็นปริมาณมาก สิ่งที่ผมขออนุญาตนำเรียนผ่านท่านประธานไปยังท่านสส ผู้ตั้งกระทู้ถามก็คือ เราประเมินแล้วว่าอ่างเก็บน้ำห้วยจานใต้ มีปริมาณความจุที่เพียงพอต่อการดูแลพี่น้องประชาชนและพี่น้องเกษตรกรในอำเภอปทุมรัตต์ แต่ปัญหาหลักก็คือ การขาดน้ำต้นทุนที่จะนำมาเติมและกักเก็บในอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ โดยอ้างอิงจากสถิติย้อนหลัง 20 ปี ตัวเลขเฉลี่ยของปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำห้วยจานใต้มีเพียง 30-40% ของปริมาณความจุทั้งหมดเท่านั้นเอง กับผมได้ ประสานและมอบให้กรมชลประทานตรวจสอบ ความตื้นเขินและกำจัดวัชพืชต่างๆเป็นระยะระยะ และให้ทางกรมชลประทานวางแผนในมิติของการหาแหล่งน้ำต้นทุน เพื่อเพิ่มศักยภาพของการบริหารจัดการน้ำเพื่อบริการให้พี่น้องประชาชน อย่างดีเยี่ยม ต่อไปครับ ขอตอบคำถามข้อแรก
ครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการเกษตรและสหกรณ์ครับเชิญคุณชัชวาล แพทยาไทยถามเป็น ครั้งที่สองครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับต้องกราบขอบพระคุณ คำตอบของท่านรัฐมนตรีอิทธิศิริลัทยากรนะครับ ที่ท่านได้ให้ความกรุณาชี้แจงให้เห็นถึงแนวทางในการแก้ปัญหาทั้งอดีตแล้วก็ในอนาคต ท่านประธานครับ เมื่อสักครู่ท่านรัฐมนตรีได้ชี้ให้เห็นอีกหนึ่งปัญหาที่สำคัญนอกจากสภาพอ่างเก็บน้ำที่ตื้นเขิน ซึ่งตรงกันกับผมเลยครับอีกปัญหาหนึ่งก็คือแหล่งน้ำต้นทุน ปัญหาที่สำคัญอีกประการของอ่างเก็บน้ำห้วยจานใต้ นอกจากจะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตามกาลเวลา ตะกอนที่นอนก้นที่ทับถมกัน ทำให้ศักยภาพการกักเก็บน้ำต่ำจนน่าตกใจ การขาดแคลนแหล่งน้ำต้นทุนนี่แหละครับ ขาดแหล่งน้ำต้นทุนที่จะเติมเข้าอ่างเป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันครับ ที่ผ่านมานะครับน้ำที่เติมเข้าอ่างมาจากน้ำฝน ที่ตกลงพื้นที่รับน้ำ ในพื้นที่57ตารางกิโลเมตรเหนืออ่าง จังหวัดร้อยเอ็ดมีปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยต่อปีเพียง 1,300 มิลลิเมตร ซึ่งน้อยกว่าค่าเฉลี่ยฝนของประเทศไทยซึ่งอยู่ที่ประมาณ 1,800 มิลลิเมตร นั่นหมายความว่า กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ ท่านต้องให้ความสำคัญในการหาแหล่งน้ำต้นทุนใหม่มาเติมเข้าอ่าง และทางเลือกที่มีการศึกษาออกแบบมาอย่างยาวนาน และยังไม่มีการดำเนินการครับ หนึ่งในนั้นก็คือการผันน้ำจากลำเสียวใหญ่ สู่อ่างเก็บน้ำห้วยจานใต้ ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องขอขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ จากสำนักชลประทานที่ 6 และเจ้าหน้าที่จากโครงการชลประทานจังหวัดร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ ที่ได้พยายามผลักดันโครงการนี้มาตลอด ชื่อเต็มของการโครงการนี้ชื่อว่าโครงการสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบสูบน้ำบ้านดูใหญ่ ตำบลหนองแคน อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ด ลักษณะของโครงการก็คือสถานีสูบน้ำวางระบบท่อใต้ดิน ระยะทาง 6.2 กิโลเมตร มีพื้นที่รับน้ำนั่นก็คือพื้นที่ลำเสียวใหญ่ 1,000 ตารางกิโลเมตร พื้นที่รับประโยชน์ 2,000 ไร่ และงบประมาณในการก่อสร้างนะครับ ที่เคยสำรวจอยู่ที่ 60-80 ล้านแค่นั้นเองครับ เมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ผมได้มีโอกาสลงพื้นที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่กรมชลประทาน ผู้บริหารท้องถิ่นผู้นำชุมชน ฝ่ายปกครองที่เกี่ยวข้องครับ ครั้งนั้นเราทุกคนมีความเห็นตรงกันครับว่า หากโครงการนี้เกิดขึ้นจริง จะสามารถแก้ปัญหาการขาดแคลนแหล่งน้ำต้นทุนของอ่างเก็บน้ำห้วยจานใต้ได้อย่างถาวร เพราะน้ำจากลำเสียวใหญ่ในฤดูน้ำหลากเนี่ยมีมากครับ มากจนเอ่อท่วมพื้นที่บริเวณรอบๆในทุกๆปี แต่ปัญหาที่สำคัญของโครงการนี้ พวกเราเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองผู้นำเป็นห่วงอยู่อย่างเดียวครับ นั่นก็คือหากโครงการนี้ก่อสร้างแล้วเสร็จ แล้วจำเป็นต้องโอนถ่ายภารกิจให้หน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่นจะมีศักยภาพในการดูแลโครงการนี้หรือไม่ สิ่งที่สำคัญนั่นก็คือค่าไฟครับท่านประธาน ค่าไฟฟ้าที่เป็นภาระในการสูบส่งน้ำแต่ละปีเราคำนวณกันอยู่ที่ปีละ1 ล้านกว่าบาท นี่คือเป็นปมปัญหาครับท่านประธานครับ ที่ผมอยากฝากเป็นคำถามสุดท้าย ผ่านท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีครับว่า กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะดำเนินการก่อสร้างโครงการสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า พร้อมระบบส่งน้ำบ้านดูใหญ่ ที่มีการสำรวจออกแบบไว้แล้วหรือไม่ หากจะดำเนินการท่านจะดำเนินการเมื่อไหร่ และแนวทางในการบริหารจัดการโดยเฉพาะค่าไฟฟ้าในการสูบส่งน้ำท่านจะมีวิธีในการบริหารจัดการอย่างไร เป็นคำถามสุดท้ายครับโดยความเคารพครับท่านประธาน
ขอบคุณคุณชัชวาลครับเชิญท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ
กราบเรียน ท่านประธานที่เคารพรัก สำหรับคำถามข้อที่2ของท่านสสชัชวาลนั้น ผมได้รับรายงานจากทางกรมชลประทานว่า ท่านเนี่ย เป็นสสที่ขยัน นะครับ ท่านได้ลงไปดูพื้นที่กับทางเจ้าหน้าที่ของกรมชลประทาน เพื่อหาวิธีในการเพิ่มปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำห้วยจานใต้มาแล้ว เพราะท่านได้กล่าวเมื่อกี้นี้ผมเห็นภาพเลยว่าท่านไปเดินลุยมาแล้วนะครับท่านรู้แหล่งที่ท่านรู้ฐานที่ท่านรู้สภาพดี เพราะฉะนั้น กรมชลประทานได้พิจารณาว่า เราสามารถที่จะนำน้ำจากแหล่งน้ำใกล้เคียงมาเติม ในอ่างเก็บน้ำห้วยจานใต้ได้ เพราะการชี้แนะของท่านส่วนหนึ่งด้วยนะครับ ขณะนี้กรมชลประทานได้สำรวจโครงการผันน้ำจาก ลำน้ำเสียวใหญ่ มาเติมอ่างเก็บน้ำห้วยจานใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และจะเสนอโครงการก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า พร้อมอาคารประกอบ บ้านดูใหญ่ตำบลหนองแดนอำเภอปทุมรัตต์จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งถ้าการก่อสร้างแล้วเสร็จจะสามารถสูบน้ำจากลำน้ำเสียวใหญ่ ซึ่ง ประมาณปริมาณน้ำท่าใน ลำน้ำเสียวใหญ่ไว้ที่300ล้านลูกบาศก์เมตร มากับเก็บไว้ที่อ่างเก็บน้ำห้วยจานใต้ โดยระยะทางที่ต้องวางท่อผันน้ำประมาณ 6.2 กิโลเมตรตามที่ท่านได้บรรยายมานะครับ ก็ ขอนำเรียนท่านประธานว่า ผลสัมฤทธิ์ที่คาดหวังคือการเติมน้ำให้อ่างเก็บน้ำห้วยจานใต้ และเพิ่มประสิทธิภาพในการกระจายน้ำให้เกษตรกรที่อาศัยอยู่รอบบริเวณแนวท่อ ผันน้ำอีกไม่ต่ำกว่า 2,000 ไร่ โดยคาดว่าโครงการนี้จะสามารถเพิ่ม ปริมาณน้ำในอ่างให้เพียงพอต่อความต้องการใช้น้ำ ตลอดทั้งปี และมอบให้ชลประทานสนับสนุนงบประมาณเริ่มก่อสร้างโครงการนี้ภายในปี 2570 ครับ ผมว่าไม่ช้าเลยครับก็คงเป็นที่พอใจของท่านสสนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับ ท่านรัฐมนตรีบอกสสคนขยันนอกจากขยันและรูปหล่อด้วยนะ เป็นพระเอกหนังได้นะ ท่านรัฐมนตรีครับมีประเด็นหนึ่งผมอยากจะให้ท่านรัฐมนตรีได้ช่วยตอบเพราะว่าสสยังค้างอยู่นิดเดียวคือประเด็นว่าเรามีเครื่องสูบน้ำไฟฟ้าแล้ว งบประมาณในการจ่ายค่าไฟฟ้าหรือน้ำมันเนี่ย ชาวบ้านอาจจะไม่มีทุน ที่แถวบ้านผมมีเครื่องสูบน้ำไฟฟ้าเพื่อทำนาปรากฏว่าได้ทิ้งร้างเพราะชาวบ้านไม่มีเงิน คือตอนแรกรอบแรกก็ดีเฉลี่ยกันออกตังตอนหลัง มัน ไม่มีความสามารถพอที่จะรวมตังค์แล้วก็ไม่คุ้มต้นทุนที่ทำนาก็เลยทิ้งร้างไว้ก็เลย สร้างแล้วก็ไม่ได้ใช้ก็เลยต้องใช้น้ำตามธรรมชาติเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ฝากท่านรัฐมนตรีด้วยว่า ค่าน้ำค่าไฟฟ้าใช่ไหมค่าไฟฟ้าเนี่ย ชาวบ้านจะไม่มีความสามารถแต่ว่าสร้างไว้เสร็จท่านลงทุนแต่ชาวบ้านไม่สามารถจะ <coughs> มีเงินใช้นะก็กลัวจะสูญเปล่าท่านช่วยคิดดูหรือจะตอบได้ก็ดีครับเพราะ
ครับ กราบเรียนท่านประธานที่เคารพรักครับ เพราะว่า เมื่อสักครู่นี้ผมลืมตอบข้อนี้ให้กับท่านสสเพราะว่า ผมเป็นผู้แทนมาเหมือนกัน ปัญหานี้ผมก็เจอเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมจะนำปัญหาของท่านเนี่ยไปปรึกษากับทางกรมชลประทานว่า จะสามารถจะดูแลได้ขนาดไหน ซึ่งผมเชื่อว่า ต้องเป็นที่พอใจเพราะว่า ท่านก็เป็นห่วงผมก็เป็นห่วงท่านประธานสภาก็เหมือนกันเรามาจากผู้แทนเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นความต้องการ ท่านประธานพูดถูกเลยแรกๆก็โอเคชาวบ้านยอมออกให้แต่หลังๆเนี่ยชักไม่เคยมีโดยเฉพาะต้องมาเฉลี่ยกันนะครับก็ต้องพยายามจะ ไปปรึกษาไป ถามเขาว่า พอเป็นไปได้ไหม ที่จะแก้ไขหรือว่าใช้ระบบโซลาร์เซลล์เข้ามา เพื่อที่ให้ประหยัดค่าไฟด้วยนะครับ ท่านประธานบอกว่าผมบอกคนขยันท่านประธานต่อว่ารูปหล่อด้วยผมต่ออีกนิดได้ไหมครับวันนี้ไม่ได้ค่าพระขมามาครับท่านประธานครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการเกษตรและสหกรณ์ครับ คุณนิธิรัตยากรครับก็รู้จักกันมานานแล้วก็ขอบคุณ ท่านสสชัชวาลมากครับครับครับเชิญนิดหน่อยได้ครับ
ครับขออนุญาตท่านประธานนะครับต้องกราบขอบพระคุณท่านประธานนะครับที่ได้ให้โอกาสผมได้ตั้งกระทู้ถามแล้วก็ช่วยเก็บประเด็นที่ตกหล่น แล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีด้วยนะครับ คิดว่าข่าวนี้คงเป็นข่าวดีของ พี่น้องชาวอำเภอปทุมรัฐ หลายคน ฝากผมมาครับท่านครับว่า ตั้งแต่ก่อตั้งฝายแห่งนี้ น้ำในฝายก็ไม่เคยเต็มอ่างสักที น้อยมากที่จะเต็มอ่างในปีที่ฝนตก หนักๆเท่านั้นเองเพราะนั้นหากปีนี้หากในอนาคตข้างหน้าน้ำเต็มฝาย เชื่อเถอะครับพวกเราไม่มีทรัพยากรอย่างอื่นครับท่านครับ พวกเราไม่มีทะเลไม่มีภูเขา เรามีแต่ทรัพยากรมนุษย์ในพื้นที่ แล้วสิ่งที่เราอยากได้คือน้ำครับ ท่านทราบไหมครับว่าปีนี้พี่น้องเกษตรกรชาวนายิ้มได้ครับ ยิ้มได้เพราะอะไรทราบไหมครับ ทำนาได้1ไร่700 ถึง 800 กิโลกรัมต่อไร่ ซึ่งไม่เคยทำได้มาก่อน ปกติพี่น้องในเขตพื้นที่ทุ่งกุลาทำนาได้แค่350 ถึง 400 กิโลกรัมต่อไร่ แต่ปีนี้ฝนดีครับท่านครับ ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป ทีนี้ถ้าเราบริหารจัดการน้ำได้เนี่ย พี่น้องชาวนาสามารถทำนาได้ปริมาณต่อไร่สูง ยิ้มได้ครับ ส่วนกลไกตลาดค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะนำเรียนทำไมผมถึงติดตามเฉพาะเรื่องน้ำเพราะว่าน้ำคือชีวิตของพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ผมจริงๆครับกราบขอบพระคุณท่านประธานและท่านรัฐมนตรีมากครับขอบคุณครับ